โอยอยอนยอโอละยอยอนยอนโอยอยอนยอโอละยอยอนยอ มันโลโซหัวยาวหัวใหญ่ มันพันใหม่ลูกดกพะโร สำปะหลังมันพันหัวโต ปาติโทสามสิบตันให้
ทางเลือกใหม่โครงการบ้านหวางเลือกแนวทางปลูกมันสู่ฝน หัวใต้ดินแข็งแรงอดทน โลกร้อนร้อนมันไม่ร้อนตาย
สองมัดนอกทางเลือกทางรอดโครงการหอดพี่น้องประชาชน ชุมชนใดปลูกมันท่าฝนชุมชนนั้นสิรวยสิรวย
ป่าใหม่ ที่เขียวคืน เลี้ยงสู่แนว เลี้ยงสู่แนว เอียว น้ำ น้ำพร้อมคณะดอกทีมงานที่ให้เกียรติพวกผู้ข้าได้มายืดดอกยงยาม เสามีแหงกินน้ำคงลาเมื่อยที่เดินทางนี้แล้ว ชาวบ้านหวางดอนพิลาขอขอบคุณเอ้ยเจ้า ต่อจากนี้สิขอเอาสิบอกเล่าคงเป็นมานี่แล้ว ตอนสิพัฒนาดอนพิลาดอกเฮานี่ ก็หากมีคนกล้าเป็นคนดีและทางเก่ง วางแผนงานรีบเร่งให้ผู้เจ้าได้เที่ยวหาเฝ้าสั่งของมาให้แบ่งกันไปทั้งหากลุ่ม โอ้โหเฮ็ดกันเป็นทุ่มทุ่มผู้เจ้ากะซอยกัน อันนี้เฮ็ดมือนี้มือนั้นกะจนว่างานสำเร็จนี่แล้ว ย้อนเฮารวมใจเฮ็ดบ่หวั่นไหวดอกพอดี อันหัวมันใหญ่ยาวเยอะที่เห็นอยู่นี่กะล้วนจะเป็นผลงานนี่แล้ว ถึงมาทำการสอนบอกวิธีจนทำได้ พักกระถางเพิ่นกะพาทำไว้ตั้งเรียงได้เกี่ยวสะอุ่นโอ้ยสองขอบทางนี้สู่คุณ
ดิฉันผู้อำนวยการโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลบ้านโคกสว่างซึ่งดูแลบ้านดอนพิลานะคะ ก็ได้มาทำกิจกรรมหลายๆอย่างของบ้านดอนพิลาของเรานะคะซึ่งตอนนี้ประเมินรอบต่อไปก็คือประเมินหมู่บ้านปรับเปลี่ยนพฤติกรรมต้นแบบนะคะของจังหวัดอุดรธานีนะคะจะส่งเข้าระดับเขตเลยนะคะตอนนี้กำลังดำเนินกิจกรรมอยู่
ที่เคารพรักทุกท่านครับ สำหรับผมเองนะครับก็คงสิบ่ <coughs> สงสัยหาคงสิบ่ได้ <coughs> ติดตามถามอย่างมากมายนะครับเพราะว่าผมกับบ้านดอนพิล่านี่ก็ คลุกคลีกันมาตั้งแต่ผมมาใหม่ๆครับจากการมาศึกษากับอาจารย์พ่อสุพงศ์ผมก็ลงลงไปเบื้องหลายหลายที่หลายหม่องนะครับเห็นว่าหนึ่ง นะครับมันก็ต้องเอาหยา นะครับก็ต้องเอาหยาอันนี้อันนี้สำคัญครับอันที่สองความชื้นของดินบริเวณคุ้มถุงพลาสติกกับบริเวณคุ้มนะครับนาแล้ง บริเวณคุ้มพลาสติกที่สดชื่นกว่าที่บริเวณคุ้มนะครับแล้วก็เหนือสิ่งอื่นไหนย่ามฝน เวลาฝนตกลงมาแล้วมันก็สะครับหมายถึงว่าของ แปลงคู่มันมันยังคมอยู่นะมันคมอยู่นะครับถ้าในหัวมันใช้ซ่อนไปไกลเลยก็ต้องอธิบายละเนี่ยยากเยอะเห็นแล้วเมื่อกี้นะครับก็ต้องอธิบายนี้ทั้งสิ้นเลย
เชิญแฟนๆมาดูบ้าง ให้มาบังบ้านวางโครงการนี้ดีเด้ พอ มีทางกศน เพิ่นได้เฮ็ดตามบาทเบื้องพระองค์ไทยอีพอ เพิ่นอยากให้หมู่เจ้ามีพออยู่พอกิน บ่ทวินแนวเสียตังเฮ็ดบ้านวางน้อเอาไว้ โครงการตามพระราชดำริให้หมู่เฮานี้ร่วมสร้างพลังเป็นวิธีนี่แหละคือความหวังร่วมสร้างพลังบ้านวางของเฮา โครงการกศนเขาเด่นทำแล้วก็เห็นประโยชน์ไม่เบา มีบ้านวางพวกเราก็ไม่เหงาเพราะว่าหมู่เฮามีกินร่วมกัน บ้านวางสดสวยงามเด่นหากใครมาเห็นต้องอ ศจรรย์มีพืชผักเป็นทิวแถวทันกระถางตั้งเรียงกันสีสันงามตา มาเด้อเจ้าเอาอาน้องนุ่งพวกพ่อลุงแม่ป้าพ่อตาแม่ยายเจ้าสิได้มีพออยู่พอกินบ่ตะวินทางหาเงินตราไปซื้อ เข้ามาหือปืนอดีตพ้นผ่านแถวอีสานดินบานดินบานเอาให้หุ่งเฮืองบ่ได้เตืองหวังแต่ของดีพวกเป็นสารเคมีบ่ให้เอามาใส่ หากเราปลูกก็ไร้สารพิษ พืชผักทุกชนิดปลอดสารพิษสบายใจ เราอยู่เป็นหมู่พึ่งพิงอาศัยพืชผักกินได้สบายใจไม่กลัว ส่วนปุ๋ยเราก็ใช้ปุ๋ยหมักเอาใส่พืชผักกินแล้วแซ่บนัวเมียกินแซ่บไปถึงผัวเพราะไม่ต้องกลัวสารพิษเคมี พืชผักข้างทางเขียวสดบ้านวางไม่อดผักเขียวขจี สองข้างทางตามบาทวิธีชาวบ้านสุขีเศรษฐกิจพอเพียงเสียงลำลองเป็นทำน้องให้ฟอนแอนเชิญเป็นแฟนสยูสู้ให้ดังหวังใจต่อต่างรวมหมู่กันสาพัฒนาอุดรเมื่อเงาให้มันรุ่ง ใจหมายมุ่งบ้านหวางตั้งต่อก็สอนอคือพอสมแจงดังประสงค์ห้องโป่งหัวล้มสองทางเสียงเศรษฐกิจพอเพียง ได้ส่งเสียงโฮ เออ
หนุ่มนาหน้ามนคนนี้ชีวิตก็มีแต่ท้องนาท้องไร่ นอนอยู่เถียง เลี้ยงวัวเลี้ยงควาย ถึงฤดูจับพระอาจจับไทยเฮ็ดนาเฮ็ดไรไม่มีใบปริญญาทำนาพาน้องคนดีใส่ปุ๋ยอินทรีย์ดินดีมีค่า ใส่พืชอะไรก็งามแท้การดา ดินก็ร่วนซุยปุ๋ยภูมิปัญญากบเขียดปูปลาในนาก็ไม่ตาย ปุ๋ยใส่ข้าวคือปุ๋ยอินทรีย์ปุ๋ยใส่คนดีคืออีพีนี่ไง ว่าจะไปขอกับแม่พ่อสามวัยหนุ่มนาคนนี้จะรีบไปมัดหมายรับรองพี่ชายไม่ให้นานเกินรอ หากเราสองคนร่วมกันวิมานสวรรค์นั้นคงชูช่อ ใส่ปุ๋ยอินทรีย์ชีวีเพียงพอ ผลิตผลเฮาสองคนนั่นหนอคงช่วยสานต่อ พ่อหนุ่มนาอินทรีย์ ปาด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 มาหัวใหญ่แท้มาหัวใหญ่แท้ ปวดเนาะปวดเนาะ โอ้ยยอนยอโอละยอยอนยอนโอ้ยยอนยอโอละยอยอนยอ มันโรโซหัวยาวหัวใหญ่ มันพันใหม่ลูกดกพะโร สำปะหลังมันพันหัวโต ปาติโทสามสิบตันให้
ทางเลือกใหม่โครงการบ้านหวางเลือกแนวทางปลูกมันสู่ฝนหัวใต้ดินแข็งแรงอดทน โลกร้อนร้อนมันไม่ร้อนตาย
สองมัดนอกทางเลือกท รอดโครงการหอดพี่น้องประชาชน ชุมชนใดปลูกมันท่าฝนชุมชนนั้นสิรวยสิรวย มันโลโซหัวยาวหัวใหญ่ มันพันใหม่ลูกดกพันโล สำปะหลังมันพันหัวโต ปาติโทสามสิบตันให้ เพียงน้อยแต่ว่าได้หลายนำไปขายรายได้ดังหวัง ลงทุนน้อยบ่กี่สตางค์ ได้เงินทั้งโดยบ่ตั้งใจ
สามสิบตันปลูกได้ต่อให้ บัดบางให้ได้ตั้งสี่สิบตัน เป็นตาเงิดเป็นตาเหลือใจ เฮ็ดจังใดสิปลูกได้สิปลูกได้
มันโลโซหัวยาวหัวใหญ่ มันพันใหม่ลูกดกพะโร สำปะหลังมันพันหัวโต ปาติโทสามสิบตันให้
พืชน้ำหมักปุ๋ยผักอินทรีย์ฮอร์โมนดีเร่งรากเร่งใบ ลดต้นทุนเฮ็ดให้หัวใหญ่ มันพันธุ์ใหม่ปลอดปุ๋ยเคมี
พันระยองแปดหนึ่งแปดศูนย์พันระยองเจ็ดสองเก้าศูนย์พันห้วยบงหกศูนย์แปดศูนย์เกษตรศาสตร์ห้าสิบห้าสิบ มันโรโซหัวยาวหัวใหญ่ มันพันใหม่ลูกดกพะโร สำปะหลังมันพันหัวโต ปาติโทสามสิบตันให้มันโลโซหัวยาวหัวใหญ่ มันพันใหม่ลูกดกพะโล สำปะหลังมันพันหัวโต ปาติโทสามสิบตันให้ปาติโท สามสิบตันให้